เอาลอง ก็พังหลายอย่างอยู่เดี๋ยวช่างจะลองให้ เบรกมันติดเลย
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
เอาลอง ก็พังหลายอย่างอยู่เดี๋ยวช่างจะลองให้ เบรกมันติดเลย เป็นตุ้ยจะรู้มันตู
เอาเปิดไล่ขึ้นนะเหรอ
ไฟเลี้ยวเมียนระวังนะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะ เสียงเครื่องแน่นอยู่
ให้เลย
มันขึ้นมันโจรตัวตัวน้องแต่มันน้องถอยแต่มันน้องไหม เลยเลย พอพอ โน่โน่ อ่ะโน่โน่
ได้อยู่
ไอ้โน่ก็จับ ว่าโตยละรอเลย โน่แต่รอ <laughs> รถโน่ ไอ้ได้เกี่ยวแต่โต เกี่ยวโทโทแกงตัวไปได้เกี่ยวเตียบสันพอเราเราต้ม
นี่เอง
ก็จับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้ตกลงกันก็มารับเจ้า ยู ดี สองเก้าศูนย์นะครับวันก่อนก็พาช่างเล้งมาไม่สามารถเอากลับได้นะวันนี้ก็มาอีกรอบนึงตอนนี้เอากลับนะครับเจ้าเปาขับไปแล้วนะผมขับตามเดี๋ยวจะซื้อน้ำมันไปเพิ่มให้อีกสักห้าร้อยบาทนะเพราะว่าเอาน้ำมันมาเติมห้าร้อยบาทในถังเดิมมันเปิดฝาทิ้งไว้เหมือนฝามันหายนะครับก็ไม่มั่นใจฝาก็เลยช่างต่อตรงให้ที่ดูดแกลลอนเลยนะแล้วแกลลอนผมก็คิดว่ามันน้อยนะจะซื้อเพิ่มนะ ก็แวะเติมน้ำมันนะมาแกลลอนหนึ่ง ใส่มาแล้วในแกลลอนนั้นห้าร้อยเราไม่ได้ผ่านถังน้ำมันนะเราผ่านแกลลอน <laughs> มันจะไม่จอด <laughs> เดี๋ยวดูดน้ำมันก่อนนะ พี่เปาเหรอ คนขับใหม่นะครับเอามาขับคันยกล้อนะวันนี้ก็รบกวนน้องเขามาช่วยขับ เจ้าหัว แตงโมหัวอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ถังน้ำมันมันไม่มีฝาจอดทิ้งไว้นะเขาก็เลยใช้แบบนี้เติมจะน่าแต่ก็ไม่ตะนอกสายใจ เมนูจะละ
เรื่องกันเลย เยอะอยู่ใน
จะจะจะทุตะเปียกกันนาวกับบ้านนี้
เยอะเลย
ได้เกียงไง
เนี่ย
รถจอดจอดเรียนได้
เราเรียก
สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่ลาน รถวิ่งงานหมดนะ รถวิ่งงานหมดเลย นะเมื่อวานผมไปเอาเจ้า จะเรียกว่า ยู ดี หรือจะเรียกว่านิสสันดีวะเนี่ย แต่ว่าทางเฮีย เม้งที่ให้รถมาแกเรียกว่านิสสัน เอ้ย ยู ดี สองเก้าศูนย์ นะวันก่อนนะครับ พาช่างเล้งไปเอาแล้วปรากฏว่าคนที่เขาเก็บรถไว้ให้เขาไม่ได้เอาแบตไว้ก็เลย เอามาไม่ได้นะครับก็เลยไปเอาใหม่ไปเอาใหม่เมื่อวานก็ให้คนขับใหม่ที่มาขับแทนคันผมนะ ไปขับมาผมก็พาไปแล้วก็วานช่างแก ต่อแบตให้เอาแบตมาต่อให้ปรากฏว่าแบตก็ฝามีไม่ครบนะครับแล้วก็ น้ำมันก็ซื้อไปสองรอบนะเป็นหนึ่งตอนแรกซื้อไปแล้วห้าห้าร้อยผมก็ซื้อไปอีกห้าร้อยกลัวมาไม่ถึง นะครับนี่แบตลูกใหญ่ แล้วก็ซื้อน้ำมันเบรกไปเติม นะครับแกบอกว่ารถอ่ะจริงๆอ่ะรถมันจอดอยู่แล้วก็น้ำมันเนี่ยฝาถังมันหายเขาจอดไว้อยู่ในซอยนั้นน่ะ ฝาถังมันหายผมก็เลยรอล้างถังก่อนก็เลยใช้เป็นน้ำมันดูดเข้าถัง เอาเลยนะครับ ใช้น้ำมันดูดเข้าถังนะ ตัวนี้หลายคนจะสงสัยและหลายคนก็ ขับมาจอดปุ๊บหลายคนก็หัวเราะนะครับว่า จะเอามาทำไมจะมาซ่อมทำไมนะ จริงๆน้องเขายังทำเงินได้นะครับเพื่อน จริงๆน้องเขายังทำเงินได้นะเพื่อนๆดูสภาพอย่างนี้น้องก็เป็นหัวลาก นะครับสองเก้าศูนย์ซึ่ง เจ เอ็น วิ่งเอกสารนะครับมาแล้วฝนตก ซึ่ง อ่าที่ผมจะเอามาวิ่งเพราะว่าทางเฮียเขาบอกว่าเครื่องมันเปลี่ยนมาใหม่แล้วเมื่อวานครึ่งเดียวก็ติดนะเครื่องเมื่อวานครึ่งเดียวก็ติด นะ แต่ให้ป๋าบุญยืนมาดูนะครับ ป๋าบุญยืนที่บอกว่าขับเทรลเลอร์อายุเจ็ดสิบห้าแกบอกว่ามันเป็นเครื่องรุ่นมันนะครับหมายหมายหมายความว่าอาจจะเครื่องเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็จะเป็นรหัส เครื่องของเขาอยู่จะเป็น ยู ดี สองเก้าศูนย์นะครับ ตัวนี้หน้าพี่ภูเขาบอกว่ามันยังไม่ได้เป็น ยู ดี มันยังเป็นนิสสันแต่จริงๆมันก็เดียวกันแหละเนาะ นะครับนิสสัน ยู ดี สองเก้าศูนย์นั่นแหละนะประมาณนี้ มันเป็น ยู ดี ละมั้งมันมีโลโก้ ยู ดี แล้วแต่ว่ามันหลุดไปเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้น่าจะเป็นโลโก้ ยู ดี เนี่ย นะตัวนี้ก็ขับมาก็พี่เปาบอกว่าแอร์เย็นนะครับที่ปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวไม่ติดอะ ไฟติดหมดอะสตาร์ทตอนนี้สตาร์ทไม่ได้นะครับเพราะว่า พ่วงแบตวิ่งมาแล้วไม่แน่ใจว่าไดชาร์จหรือไม่ชาร์จหรือยังไงนะครับเพราะว่า ผมลองสตาร์ทเมื่อเช้าไม่ได้เดี๋ยววันที่เราจะเอาไปให้ช่างเล้ง modify หรือดูเนี่ย เราก็จะมาพ่วงเดี๋ยวไปซื้อสายพ่วงนะแบต แบตก็จะเป็นการวางไว้ตรงนี้เลยนะ เนี่ยวางไว้ตรงถังน้ำมันเนี่ยตรงเนี้ย นะแล้วก็ถังน้ำมันเดี๋ยวล้างใหม่แล้วค่อยไอ้นี่ มันเป็นรถสองเพลาเดิมแต่ว่าตอนเดี๋ยวผมให้ดูว่าเขาตอนเขาทำยังไง นี่ เขาก็เอาเพลากลางหลังออกแล้วก็ปิดไว้นะ อ่ะเขาเรียกสองเพลาแท้แต่ว่าตอน ตอนเป็นเพลาเดียวก็คือขับเคลื่อนแค่เพลาหน้าแล้วก็น้องมียางแค่ล้อละเส้น ที่แน่ๆก็คือต้องเอากระทะเนี่ยถ้าแบบ save งบนะเอากระทะเนี่ยย้ายมาไว้ข้างหลังให้ครบแปดนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนยางกันนิดหน่อย แล้วก็ซื้อใหม่ชุดหนึ่งคู่หนึ่งนะครับ อ่าตอนเนี้ยตอนแรกคุยกันว่ารถมันวิ่งงานอยู่แล้วจอดผมก็จะไปเช่านะครับ ทีนี้เฮียคุยกันไปแล้วเฮียบอกว่าเอองั้นก็ เอาไปซ่อมเอาไปดูแลเอาประมาณนี้ก็ไม่ได้ตกลงกันว่า จะเช่าไหมหรือผมซ่อมจบกับคืนแกเลยไหม หรือยังไงแต่ที่แน่ๆอ่าแกจอดไว้ตรงนู้นสองสามเดือนแล้วมันไม่มีการซ่อมคืบหน้านะครับก็ ด้วยเหตุใดก็ตามเราก็ไม่แน่ใจแล้วก็เลยว่าจะเอามาให้ช่างเล้งทำนะครับให้ช่างเล้งมีงานทำด้วยนะครับ มี มีความปวดหัวด้วยละมั้งให้ช่างเล้งซ่อมนะครับเดี๋ยว เราก็จะ ไปเที่ยวดูแล้วก็ช่วยกันปั้นช่วยกันซ่อมให้มันพอวิ่งได้ อ่าโดยปกติเขาบอกมันวิ่งได้ผมดูแล้วมันก็น่าจะวิ่งได้ตอนนี้มีตอนวิ่งมามีมีปัญหาเรื่องระบบเบรกก็อาจจะทำอันดับแรกที่ช่างเล้งแกดูก็คือระบบเบรกระบบเบรกเสร็จ ไล่น้ำมันลงถังล้างถังเรียบร้อยเสร็จ ก็จะต้องหาล้อมาใส่นะครับหาล้อมาใส่แล้วผมก็น่าจะต้องไปเช็คเอแล้วผมก็น่าจะต้อง test วิ่งงานก่อนนะครับถ้าวิ่งได้แล้วไม่วิ่งต่อก็คืนนะครับถ้าวิ่งได้แล้ววิ่งต่อก็ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง นะครับค่าใช้จ่ายช่วงนี้ ก็จะเป็นของเฮียเขารับ จบไปก่อนเมื่อวานปั่นลมนิดเดียวลมก็ขึ้นเต็มลมนี้ไม่รั่วเลยนะ ลมนี้ถือว่าไม่รั่วแล้วเกใช้ไม่ได้สักอย่าง <laughs> เกใช้ไม่ได้สักอย่างให้ดูข้างข้างบนหน่อยไหม ที่สำคัญคือไฟเลี้ยวมันไม่ติดเนี่ยดิ นี่ระบบลมเขาเมื่อวานผมเติมน้ำมันเบรกไปเนี่ยกระปุกน้ำมันเบรก แกลลอนหนึ่งน้ำก็ไม่ขาดเมื่อวานผมเติมน้ำที่เดียวก็ล้นน้ำมันเบรกขาด ข้างในก็จะประมาณนี้ <coughs> นี่ ข้างในก็มีการคิดไว้ แต่ตู้แอร์มันเป็นตู้นี้นะ มันตู้แอร์เดิมมันใช้ไม่ได้แล้วก็คือมีแค่ตู้นี้แล้วออกแค่ลมนี้ก็ถ้าจะจะจะใช้วิ่งงานจริงก็ต้องติดพัดลมเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เปิดแบบ ตลอดเวลา แล้วก็คิดว่าถ้าจะให้แอร์มันเย็นมันต้องติดฟิล์มใหม่ฟิล์มดำไปเลย ข้างหน้าก็ปล่อยไว้งี้แหละติดแค่ฟิล์มดำข้างๆนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าผมจะใช้งานจริงๆหรือจะวิ่งกันยาวๆเนี่ย ผมก็อาจจะ เอาไปหุ้มเป็นให้ร้านบอกเขาหุ้มให้ใส่ฟองน้ำนิดหน่อย นะมันจะได้สะดวกสบายหรือไม่ก็รื้อทิ้ง มีสองอย่างหรืออาจจะรื้อทิ้ง นะเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้อะไรก็อาจจะรื้อทิ้งหรืออันนี้แล้วแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนี้ แล้วเกตัวนี้แกบอกว่ามันเป็นเกวัดไฟ กับเกลมเอ้ยเกความร้อน กุญแจก็ประมาณนี้ อันนี้ยังเป็นน้ำมัน power น้ำมัน power ไม่ขาด ตัวนี้จะเป็นดึงดับนะครับ รุ่นนี้ดึงดับ นี่บอก เบรกหางก็มี ใช้ได้ปกติ ประมาณนี้ ท่อก็ปลายมันบี้น่าจะมีการ ซ่อมดูแลท่อกันนิดนึงส่วนส่วนล้อที่บอกว่ามีล้อเดียวมันไม่ใช่แค่ล้อเดียวแค่นั้นนะมันเขาเรียกว่า อะไรว่า เต้าเหรอ บูทเหรอ อะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องสร้างไอ้นั่นขึ้นมาตรงข้างล่างเนี่ยผมเรียกไม่ถูกเลย เพราะว่าล้อเนี่ยมันมันมัน มันเลื่อนออกนะเห็นไหม เนี่ยต้องทำอะไรข้างในนั่นแหละมัน ขยับซ้ายขวาได้อืม ต้องทำอะไรสักอย่าง ซองแหนบหรือมั้งหรืออะไรเนี่ยแหละอ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยว่าจะยังไงกันต่อนะสำหรับคลิปนี้ก็พาไปดูประมาณนี้แหละ ก็ไม่ติดนะครับใครที่ หัวเราะก็หัวเราะไปไม่ได้ว่าอะไร ก็แล้วแต่มันเป็นความสิทธิ์ของท่านนะครับก็คือผมก็มีความพยายาม เอามันมาวิ่งงาน แต่ว่า คุยกันตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นสภาพนี้นะที่ไปเอามานะก็คิดว่ามันจะดีกว่านี้เพราะก็บอกว่ารถวิ่งงานอยู่นะแต่พอไปเอามาจริงแล้วสภาพแบบ ยอมรับว่าถอดใจอยู่นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยติดตาม เจ้าคันนี้ด้วย ยู ดี สองเก้าศูนย์ด้วยเดี๋ยวเราจะมา modify วิ่งงานได้ไหมหรือว่าจะซ่อมเสร็จแล้วไปคืนไป